มาว่ากันต่อในเรื่องของอุตสาหกรรมฮาลาลนะคะ ในคลิปที่แล้วเนเน่ได้เล่าถึงการจัดทำแผน 5 ปีนะคะไปแล้วในคลิปนี้จะเล่าถึงเป้าหมายในระยะแรกให้ฟังค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนอการจัดตั้งคณะกรรมการอุตสาหกรรมแห่งชาติ หรือกอฮชนะคะ เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทย โดยมีหน้าที่และอำนาจประกอบไปด้วย 1 นะคะ การกำหนดนโยบายและแนวทางในการพัฒนาสินค้าฮาลาลโดยเชื่อมโยงเอกลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เพื่อส่งเสริมการผลิตและจำหน่ายในประเทศและการส่งออกนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือการบูรณาการแนวทางมาตรการแผนงานและก็งบประมาณต่างๆนะคะ ให้มีความสอดคล้องตามนโยบายของทางรัฐบาล เรื่องที่ 3 ก็คือการกำกับดูแลเร่งรัดดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เรื่องที่ 4 ก็คือแต่งตั้งคณะอนุกรรมการต่างๆ หรือการแต่งตั้งบุคคลเพื่อช่วยปฏิบัติงานนะคะ เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายได้ เรื่องที่ 5 ก็คือเชิญหน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจง หรือขอเอกสารเพื่อประกอบการพิจารณาความจำเป็น และเรื่องที่ 6 ก็คือการดำเนินการอื่นใดก็ตามที่นายกรัฐมนตรีหรือครม.ได้มอบหมายค่ะ นอกจากนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดเป้าหมายดำเนินงานในระยะ 1 ปีแรกนะคะ มีอยู่ 5 เป้าหมายด้วยกัน เป้าหมายแรกคือการเปิดตัว Kick Off นะคะ อุตสาหกรรมฮาลาลไทย เพื่อแสดงศักยภาพสินค้าฮาลาลไทย โดยกำหนดจัดนะคะ ก็คือในช่วงของเดือนมีนาคม 2567 นะคะ อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันนะ ในเรื่องที่ 2 ก็คือการจัดทำกรอบความร่วมมือและเจรจาภายใต้กรอบความร่วมมือในการขยายตลาดสินค้าและบริการฮาลาลไทย เรื่องที่ 3 ขยายตลาดสินค้าและบริการฮาลาลไทยนะคะ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเลย โดยจะมีการเข้าร่วมงานฮาลาลแฟร์ในประเทศไทย และร่วมงานแสดงสินค้าฮาลาลหรือที่เรียกว่าฮาลาลเอ็กซ์โปนะคะ ในต่างประเทศจำนวน 2 ครั้งด้วยกันค่ะ เป้าหมายที่ 4 นะคะ การจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ อัจฉริยะอุตสาหกรรมฮาลาลจำนวน 1 ระบบด้วยกัน และเป้าหมายที่ 5 ค่ะ คือการจัดตั้งอุตสาหกรรมฮาลาลไทย ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม โดยจะมีการใช้พื้นที่ของสถาบันอาหารนะคะ เป็นสถานที่จัดตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลไทย และใช้วิธีการยืมตัวข้าราชการค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการหรือบุคคลจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นนะคะ การดำเนินการทั้งหมดนี้จะเป็นการสร้างการรับรู้และการยอมรับผลิตภัณฑ์ฮาลาลของไทย ผ่านการเชื่อมโยงภาคการท่องเที่ยวและภาคบริการ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วยเป็นการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการในการส่งออกอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ